สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Memory Class ครับ ช่องที่ไม่ได้มีแค่ความทรงจำ แต่มีเสียงหัวเราะ และเรื่องราวสุดป่วนที่จะทำให้คุณคิดถึงวันวานจนท้องแข็ง วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุค 90 ยุคทองของวัยรุ่นไทย ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นเรื่องไกลตัว โทรศัพท์มือถือยังเป็นของฟุ่มเฟือย แต่ความสุขของเรามันมาจากการรวมตัวกันจริง ๆ และเรื่องราวสุดพีคในวันนี้ มันเกิดขึ้นในงานเลี้ยงรุ่นครั้งประวัติศาสตร์ งานเลี้ยงที่ทุกคนตั้งตารอ งานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยอาหาร ขนม เครื่องดื่ม และที่สำคัญที่สุดคือเกม ใช่ครับ เกมที่จะเปิดโปงความลับของมิตรภาพ เกมที่จะทำให้ทุกคนหัวเราะจนน้ำตาไหล เชื่อไหมว่าแค่เกมเดียว มันเปลี่ยนบรรยากาศงานเลี้ยงจากที่สนุกสนาน กลายเป็นสมรภูมิรบย่อมๆได้เลย ตอนนั้นเพื่อนผมนี่ถึงกับหงายหลัง หัวเราะจนตัวงอ คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับ ว่าเกมอะไรกันที่มันจะสร้างตำนานได้ขนาดนั้น ไม่ต้องรอช้า ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ Memory Class กับบทเรียนเรื่องเกมงานเลี้ยงรุ่นสุดป่วนในยุค 90 ที่จะทำให้คุณหัวเราะไม่หยุด เรื่องมันเริ่มต้นที่บ้านของอีแบงค์ครับ แบงค์เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงรุ่นประจำปี ใครๆก็รู้ว่าบ้านอีแบงค์นี่แหละคือศูนย์รวมความบันเทิง ทุกคนขนเกมมาเต็มที่ทั้งเกมกด เกมกระดาน ยันเกมตลับแฟมิคอม เสียงเพลงดังกระหึ่มขนมเต็มโต๊ะ กลิ่นมาม่าต้มยำคลุ้งไปทั่วห้อง ตอนนั้นคือสวรรค์ของเด็กวัยรุ่นชัดๆ ไอ้นัดรีบวิ่งมาแต่ไกล เฮ้ยแบงค์ กูเอาเกมใหม่มา โคตรเด็ด ไอ้นัทเนี่ยมันสายเกมตัวจริงครับ เกมไหนออกใหม่มันต้องมี ไอ้ปั้นก็ไม่ยอมแพ้ ของกูก็มีเกมแข่งรถอันดับหนึ่งในโลก ทุกคนต่าง present เกมตัวเองอย่างออกรสออกชาติ จนกระทั่งไอโอ๊ก ไอโอ๊กเนี่ยมันเป็นคนเงียบๆครับ ไม่ค่อยพูด แต่ถ้ามันพูดทีไรนี่มีเรื่อง ทุกคน วันนี้กูมีเกมพิเศษมาให้เล่น มันพูดด้วยน้ำเสียงลึกลับ เป็นเกมที่ใช้แค่กระดาษ ปากกา และใจ ทุกคนหันไปมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เกมอะไรวะโอ๊ก เกมจับผิดภาพเหรอ ไอต้าถามขึ้นมาด้วยความสงสัย ไม่ใช่ ไอโอ๊กยิ้มมุมปาก เป็นเกมที่จะเปิดโปงความจริงในใจเพื่อน บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นมาทันทีจากความสนุกสนานเฮฮา เพราะไอโอ๊กมันพูดเหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ ไอโอ๊กเริ่มอธิบายกฎของเกม เกมนี้ชื่อว่าเกมซ่อนเพื่อน ทุกคนทำหน้างงเป็นไก่ตาแตก กติกาคือเราจะเขียนชื่อเพื่อนทุกคนลงในกระดาษ จากนั้นเราจะจับฉลากว่าใครจะได้เป็นผู้ซ่อน และใครคือผู้ถูกซ่อน แค่ได้ยินชื่อเกม ทุกคนก็เริ่มซุบซิบกันแล้ว แล้วยังไงต่อวะ ไออาร์ตถามด้วยความสงสัยปนตื่นเต้น ผู้ซ่อนจะต้องแอบไปซ่อนตัวที่ไหนก็ได้ในบ้าน โดยห้ามให้ผู้ถูกซ่อนรู้ และผู้ถูกซ่อนจะต้องหาผู้ซ่อนให้เจอภายในเวลาที่กำหนด ไอโอ๊กอธิบายต่อ แต่ความพิเศษของเกมนี้คือ ถ้าผู้ถูกซ่อนหาผู้ซ่อนไม่เจอ ผู้ถูกซ่อนจะต้องทำตามคำสั่งของผู้ซ่อน ทันทีที่ไอโอ๊กพูดจบ เสียงโห่ร้องก็ดังลั่น เฮ้ย อย่างนี้ก็สนุกดิ แม่งเอ้ย ถ้ากูหาไอ้แบงค์ไม่เจอ มีหวังโดนแกล้งแน่ๆ ทุกคนเริ่มตื่นเต้นกับเกมนี้ แต่ก็มีความกังวลปนอยู่เล็กน้อย เพราะแต่ละคนก็รู้ดีว่าเพื่อนๆในกลุ่มนี้มันแสบแค่ไหน โดยเฉพาะคำสั่งที่จะต้องทำตามนี่แหละ ที่ทำให้หลายคนเหงื่อตก และแล้วก็ถึงเวลาจับฉลากครับ ทุกคนเขียนชื่อตัวเองลงในกระดาษ แล้วโยนใส่หมวกของไอโอ๊คมือของแต่ละคนล้วนสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น ไอ้นัทจับได้เป็นคนแรก มันค่อยๆ คลี่กระดาษออกช้าๆ แล้วก็ร้องลั่น เชี่ย กูเป็นผู้ซ่อน ทุกคนเฮลั่น อย่างนี้ก็ดีเลยสิ นัทมันตัวแสบ เสียงแซวดังระงม ไอ้นัทก็ยิ้มกรุมกริมเหมือนคิดแผนอะไรบางอย่างไว้แล้ว เอาล่ะ ใครจะซวยเป็นผู้ถูกซ่อนต่อ ไอโอ๊กถามขึ้นมา เสียงปรบมือดังสนั่นเมื่อชื่อแบงค์ถูกประกาศว่าเป็นผู้ถูกซ่อน ไอ้แบงค์นี่หน้าซีดเลยครับ เพราะไอ้นัทกับไอ้แบงค์นี้มันเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็ก ถ้าแบงค์หาไม่เจอ มีหวังโดนแกล้งเละแน่ๆ แล้วก็ถึงคิวผมครับ ผมภาวนาในใจ ขอให้เป็นผู้ถูกซ่อนเถอะ อยากรู้ว่าไอ้นัทมันจะแกล้งอะไร ผมล้วงมือเข้าไปในหมวกหยิบกระดาษออกมาอย่างช้าๆ แล้วก็คลี่ออก ไอ้โอ๊คมึงเป็นผู้ถูกซ่อน เสียงผมดังลั่น ทุกคนหัวเราะกันยกใหญ่ เพราะไอ้โอ๊กนี่แหละ ตัวต้นคิดเกมนี้ ดูสิว่ามันจะรับมือกับคำสั่งของไอ้นัทได้ยังไง เกมเริ่มต้นขึ้นครับ ไอ้นัทในฐานะผู้ซ่อน รีบวิ่งออกไปหามุมลับตาในบ้านทันที ส่วนพวกเราในฐานะผู้ถูกซ่อน ก็เริ่มภารกิจตามล่าไอ้นัท มันต้องไปซ่อนในห้องน้ำแน่ๆ ไอ้อาจพูดพลางวิ่งไปดู ไม่หรอก มันชอบไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า ไอ้ปั้นเถียงพลางเปิดตู้เสื้อผ้าทุกบาน เสียงหัวเราะผสมกับเสียงฝีเท้าดังไปทั่วบ้าน ทุกคนวิ่งพล่านไปมาเหมือนหนูตา อิจัน ผมเดินไปดูที่ระเบียงห้องนอนของแบงค์ เห็นรองเท้าแตะวางอยู่คู่หนึ่ง เอ๊ะ สงสัยมันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆ ผมกระซิบกับไอโอ๊ก แล้วเราสองคนก็ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ แต่ก็ไม่เจออะไร โถเว้ย มันฉลาดกว่าที่คิด ผมบ่นอย่างหงุดหงิด ด้านไอ้แบงค์เนี่ยถึงกับถอดใจแล้วครับ มันเดินไปนั่งแหมะอยู่กลางห้องรับแขก ยอมแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วนัดเองกลับมาเถอะ มาตะโกนลั่น แต่แล้วเสียงกุกกักก็ดังมาจากใต้โต๊ะกินข้าว ทุกคนหันขวับไปมอง นั่นไง เจอแล้ว ไอ้นัทคลานออกมาจากใต้โต๊ะ มันหัวเราะร่าด้วยความสะใจ ในที่สุดก็เจอจนได้นะพวกมึง มันพูดพลางปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้า ถึงกับกุมขมับเลยครับ เพราะตลอดเวลาที่พวกเราวิ่งหาทั่วบ้าน ไอ้นัทมันซ่อนอยู่แค่ใต้โต๊ะกินข้าวเท่านั้นเอง คนละครับ หลังจากที่ไอ้นัทถูกจับได้ก็ถึงเวลาที่ผู้ถูกซ่อนจะต้องรับกรรม ผู้ถูกซ่อนคนแรกคือไอ้แบงค์ ไอ้นัทแสแยะยิ้ม แบงค์คำสั่งของกูคือมึงต้องไปร้องเพลงเช้าไม่กลัวของโลโซ แล้วเต้นท่ากังนัมสไตล์หน้าบ้าน ทุกคนเฮลั่น ไอ้แบงค์นี่หน้าถอดสีเลยครับ เชี่ย ไม่เอาดีกว่าอายเขา แต่มันก็ขัดไม่ได้เพราะเป็นกติกา สุดท้ายไอ้แบงค์ก็ต้องออกไปร้องเพลงเช้าไม่กลัวและเต้นหน้าบ้าน ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะของพวกเรา มันทั้งอายทั้งฮา ภาพนั้นยังติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้ คนต่อไป ไอ้นัทพูดด้วยความสะใจ โอ๊ะทุกคนหันไปมองไอ้โอ๊บผู้เป็นคนต้นคิดเกมนี้ ไอ้นัทเว้นจังหวะ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์โอ๊ะคำสั่งของกูคือมึงต้องไปสารภาพรักกับครูภาษาไทยของเราทุกคน ไอ้โอ๊กนี่ถึงกับตาค้าง หา มึงบ้าเปล่าวะ มันโวยวายลั่น กฎก็คือกฎ ไอ้นัทสวนกลับ ทุกคนกดดันให้ไอ้โอ๊กทำตาม ไอ้โอ๊กทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แต่ก็ต้องยอมจำนน นี่แหละครับผลของการคิดเกมพิเรนเรน กรรมตามสนองจริง ๆ ไอ้โอ๊กในสภาพที่เหมือนจะทรุดลงไปกองกับพื้น ได้แต่พยักหน้างึกงัก ก็ได้ก็ได้ มันพูดเสียงอ่อยๆ แต่กูไม่ไปสารภาพรักจริง ๆ นะ ไอ้นัทหัวเราะ เออเออไม่ต้องไปจริงหรอก แค่บอกความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อครูก็พอ ไอโอ๊กถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่มันก็ยังทำท่าทีอิดออด เพราะการที่จะต้องพูดอะไรซึ้งๆ หรือสารภาพความรู้สึกแบบนี้ มันไม่ใช่สไตล์ของไอโอ๊กเลยครับ มันเป็นพวกปากแข็ง ผมยังจำได้ว่าตอนที่มันพูดคำว่ารัก ออกมาจากปากเนี่ย ทั้งกลุ่มเนี่ยแทบจะสำลักน้ำลายตายคาที ผมรักครู ไอโอ๊คพูดเสียงตะกุกตะกัก รักรักทุกคนเลยครับ มันพูดพลางหลับตาปี่ พวกเรานี่ฮากันลั่น บางคนถึงกับกลิ้งไปกับพื้นเลยครับ ไอ้แบงค์ที่เพิ่งโดนแกล้งไปก่อนหน้า ก็หัวเราะสะใจ สมน้ำหน้า ใครใช้ให้มึงคิดเกมบ้าๆนี้ขึ้นมาล่ะ ภาพไอโอ๊กหน้าแดงก่ำกับการสารภาพรักปลอมๆ ครั้งนั้น เป็นความทรงจำที่พวกเราหยิบมาเล่าซ้ำกี่ทีก็ยังฮาไม่เลิก หลังจากที่ทุกคนฮากันจนท้องแข็ง บรรยากาศก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ทุกคนเริ่มพูดคุยถึงเรื่องราวที่โรงเรียน วิชาที่ยาก อาจารย์ที่ดุ เพื่อนที่แอบชอบ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับมาเต็มห้อง เฮ้ยทุกคน มารวมตัวกันหน่อย ไอโอกที่เพิ่งโดนแกล้งไปหยกๆ ก็พูดขึ้นมา กูมีความลับจะบอก ทุกคนหันไปมองมันด้วยความสงสัย ความลับอะไรวะ มึงจะสารภาพอะไรอีกเนี่ย ไอ้นัทแซวขึ้นมา ไม่ใช่เว้ย ไอโอกทำหน้าจริงจัง ความจริงคือ กูจะบอกวิธีแก้แค้นไอ้นัททุกคนตาลุกวาว จริงดิ ทำไงวะ เสียงตะโกนถามพร้อมกัน คืนนี้ตอนที่ไอ้นัทมันหลับ เราจะแอบไปวาดหน้ามันด้วยปากกาเมจิก ไอโอกกระซิบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เอาให้เหมือนผีปอบเลย ทุกคนหัวเราะคิกคักด้วยความชอบใจ แผนการนี้ต้องสำเร็จ ผมพูดขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่น เพราะไอ้นัทมันแกล้งพวกเราไว้เยอะ นี่แหละคือโอกาสแก้แค้น กลางดึกคืนนั้นครับ หลังจากที่ทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศงานเลี้ยงจนหมดแรง ไอ้นัทก็หลับปุ๋ยไปก่อนใครเพื่อน พวกเราที่เหลือค่อยๆ ย่องเข้าไปใกล้ไอ้นัทอย่างเงียบเชียบ หัวใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น พร้อมยังวะ ไอโอกระซิบ พร้อม พวกเราตอบพร้อมกัน จากนั้นปากกาเมจิกก็เริ่มบรรเลงบนใบหน้าอันหลับใหลของไอ้นัท เสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นเป็นระยะระยะ แต่ก็พยายามกลั้นเอาไว้ไม่ให้ไอ้นัทตื่น เราวาดหนวด วาดคิ้ว วาดแว่น หูกระต่าย วาดทุกอย่างที่คิดออก จนใบหน้าของไอ้นัทกลายเป็นงานศิลปะชิ้นเอก เชี่ย เหมือนผีปอบจริง ๆ ด้วยว่ะ ไออาร์ตกระซิบ พรุ่งนี้เช้ามันต้องโวยวายแน่ ๆ ผมพูดด้วยความสัตย์ใจ เราถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็รีบแยกย้ายไปนอน คืนนั้นพวกเรานอนหลับฝันดีกันทั่วหน้า โดยที่ไม่รู้เลยว่าเช้าวันรุ่งขึ้นไอ้นัทจะตื่นขึ้นมาในสภาพไหน เช้าวันรุ่งขึ้นครับ แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง และเสียงแรกที่เราได้ยินก็คือเสียงกรีดร้องลั่นบ้าน กรีดเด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 ดเสียงไอ้นัทนั่นเอง พวกเราที่แกล้งหลับอยู่ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วก็แกล้งทำเป็นงัวเงีย ไอ้นัทวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากห้องน้ำ ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยลวดลายจากปากกาเมจิก มันมองหน้าพวกเราทีละคนด้วยความตกใจ ใครทำวะ ใครทำหน้ากู มันตะโกนลั่น พวกเราแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่ก็มีบางคนหลุดขำออกมาจนไอ้นัทจับได้ พวกมึงเองใช่ไหม มันถามเสียงเขียว แล้วเรื่องก็แดงขึ้นมา เราก็บอกไปว่า แกทำกับเราก่อนนะ มันถึงกับเงิบไปเลย แผนการแก้แค้นสำเร็จอย่างงดงาม และนี่แหละครับ คือเรื่องราวสุดป่วนในงานเลี้ยงรุ่นยุค 90 ของพวกเรา เรื่องราวที่ทำให้เรารู้ว่ามิตรภาพของพวกเรา มันไม่ได้แค่สนุกสนาน แต่ยังเต็มไปด้วยความบ้าบิ่น และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุข เสียงหัวเราะ และคิดถึงวันวานไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะความทรงจำดีๆ แบบนี้แหละ ที่ทำให้ชีวิตของเรามีสีสัน สำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์สุดป่วนแบบนี้ หรือมีเกมในตำนานที่อยากจะมาเล่าให้ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง Memory Class เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความทรงจำสุดฮาแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Memory Class ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ